เมื่อตอนเด็กๆกูเคยถามแม่กูว่าชื่อกูแปลว่าอะไร แม่กูตอบว่าไงรู้ป่ะ แม่กูตอบว่าชื่อกูแปลว่าท้องฟ้า ตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมชื่อกูถึงแปลว่าท้องฟ้า แต่ตอนนี้กูเข้าใจแล้ว
เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไร แม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนได้แงนมองบนท้องฟ้า ใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้า เมื่อตอนเป็นเด็กเคยถามกับแม่ว่าทำไมชื่อผมถึงต้องแปลว่าท้องฟ้าแม่บอกให้วางไว้คนที่มันอิจฉาเขาได้รู้สึกถึงเราเสมอในทุกๆคราที่มันได้มองมาเต็มสองตาคุณเลยลึกเอาไว้ในใจตลอดว่าคุณยังมองมันอยู่ข้างบนถ้าทนไม่ไหวมันก็แค่แหงนมองจะหลบยังไงก็หนีไม่พ้นจากฟ้าฝนและทุกๆหนที่มึงได้บ่นไปกับพระจันทร์เพื่อขอแหวนทองมึงอาจจะทำแค่เพียงที่เอาไว้เล่นในคลับแต่เพียงกูทำเพื่อขายโป๊และขายวิธีคิดและมันร้ายไปไปคิดชิดซ้ายไปสักนิดเพราะมันคล้ายๆกับมีพิษเป็นอันตรายต่อชีวิตคิดสักนิดเธออิจฉาช่วยมองบนท้องฟ้าดำร้องและมองหาจนจะพื้นดินระวังจะติดตาไปไกลแต่ท้องมาตอนยืนไปสองขาอยู่ที่พื้นดิน